สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแพทนะคะในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักนะคะในวันนี้ค่ะเรามาด้วยเรื่องของปัญหาการได้ยินในเด็กนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม,ณแม่ที่มีลูกเล็กหรือว่าเพิ่งคลอดออกมาเนี่ยจะเป็นกังวลว่าเอ๊ลูกเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตาไหมหูไหมอะไรต่างๆงคือกังวลไปทุกอย่างเรื่องหูก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรให้ความสําคัญนะคะในวันนี้ค่ะแพทก็อยู่กับนายแพทย์พิบูลนะคะวชิรลาไภไพฑูลค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าง,งานโสตนาสิก ะะสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือว่าโรงพยาบาลเด็กนี่เองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามสักนิดนึงว่าปกติแล้วปัญหาของเกี่ยวกับหูของเด็กแรกเกิดเนี่ยนะคะมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างอะคะครับก็ถ้าถ้าเกี่ยวกับปัญหาของหูหรือการได้ยินในเด็กนะครับมันก็มีตั้งแต่ตั้งแต่แรกคลอดเลยกับตั้งแต่กับหลังคลอดนะครับนะโดยทั่วไปตั้งแต่แรกคลอดก็มีตั้งแต่เช่น อาจจะเป็นโรคทางทางพันธุกรรมนะครับหรือว่ามีมีการติดเชื้อของของของมารดาช่วงที่ตั้งครรภ์นะฮะัหรือว่าบางครั้งในกรณีก็ไม่ไม่ทราบสาเหตุก็มีนะครับอย่างติดเชื้อนี้เชื้ออะไรบ้างก็ติดเชื้อก็คือเกี่ยวกับเชื้อทั้งทั้งหมดนะฮะช่วงพวกหัดหัดเยอรมันอะไรทั้งหลายซึ่งซึ่งบางครั้งคุณแม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้นะครับนะดังนั้นโดยทั่วไปก่อนก่อนตั้งครรภ์เนี่ยควร ควรจะอาจจะปรึกษาแพทย์เรื่องการฉีดวัคซีนอะไรให้ครบเพราะว่าถ้าถ้าติดเชื้อพวกนี้แล้วก็มันจะมีปัญหาคือคือแก้ไขไม่ได้นะครับจะหูหนวกถาวรได้ส่วนอ,อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่พูดคือในกรณีถ้าถ้าหลังคลอดนะครับหลังคลอดมาแล้วก็จะมีโรคหลายโรคซึ่งซึ่ง,งเ, <c oughs> เด็กอาจจะเป็นเช่นมีความผิดปกติของ ศีรษะใบหน้านะครับหรือเยนช่องหูใบหูทั้งหลายกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาทางหูได้หรือว่ามีการติดเชื้อหลังคลอดนะครับอันนี้ก็สําคัญเช่นติดเชื้อพวกเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าสมองอักเสบนะฮะแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นเช่นพวกอุบัติเหตุทั้งหลายนะครับหรือว่าเป็นโรคทางหูขึ้นมาดังนั้นโดยรวม ก,ก็พวกนี้เองก็ทั้งหมดที่จะมีผลกับการได้ยินได้ก็มีได้หลายๆสาเหตุด้วยกันแลวปัจจุบันนี้เนี่ยมีจํานวนมากขนาดไหนคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินนะคะครับในในข้อมูลทั่วไปนะครับในในกรณีของเด็กแรกคลอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ในในทารกแรกคลอดพันหนึ่งเนี่ยพันคนเนี่ยก็<ช>ก็จะมีโอกาสมีมีเด็กที่มีการได้ยินผิดปกติป,ประมาณหนึ่งถึงสองคนนะคะแต่ทีนี้ก็ก็คือว่าอันนี้คือกรณี ประชากรทั่วไป<า>ทีนี้ก็จะมีเด็กกลุ่มนึงที่เป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการได้ยินซึ่งกลุ่มนี้ถ,ถ้าเมื่อไหร่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยโอกาสที่หูจะมีปัญหาเนี่ยก็จะสูงกว่าเด็ก เรียกว่าประชากรทั่วไปประมาณ10-20เท่านะครับกลุ่มเสี่ยงนี่คือยังไงคะก็สําหรับกลุ่มเสี่ยงเองก็คือจะเป็นกลุ่มเช่นเช่นเด็กที่เป็นแรกข้อที่ว่าต้องนอนในห้องพวก ICU นะครับนานๆนะครับแล้วก็แล้วก็อย่างเช่นใช่ครับเด็กข้อก่อนกําหนดที่ที่บางข้อก่อนกำหนดด้วยหรือว่าเป็นโรคที่ต้องนอนในห้อง ICU นานๆนะครับหรือว่ากลุ่มเด็กที่มีความผิดปกติเช่นของของรูปร่างของศีรษะใบหน้าทั้งหลาย S <S <an> ผิดปกติของใบหูอย่างเงี้ยนะฮะในรูหู <S <S <an> <S หรือว่ามีการติดเชื้อตั้งแต่ตั้งแต่ที่ว่าอย่างที่ว่าที่ว่ามันดาติดเชื้อในคันนะฮะหรือว่าเด็กที่มีติดเชื้อหลังทลอดก็มีหรือว่าเด็กที่ว่าบางทีตัวเหลืองมากต้องให้เลือด <S an> นะฮะ <S <S <an> <S คือกลุ่มพวกนี้จะถือเป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งมีโอกาสที่จะ หูผิดปกติมากกว่าเด็กทั่วไปค่ะ,ะคและอย่างนี้เราจะทราบได้ยังไงโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดเงี้ยค่ะเรามีวิธีการสังเกตหรือว่าจะดูยังไงว่าเอ๊ะลูกเรามีปัญหาในเรื่องการได้ยินหรือเปล่าอืมก็ก็คือส่วนใหญ่เอ่อก็ก็คือคิดว่าก็คงจะต้องสังเกตเท่าที่ได้นะครับเช่นเช่นเด็กที่ไม่ไม่ตอบสนองต่อเสียงะนะฮะหรือว่า ในกรณีถ้าเด็กโตหน่อยก็จะเป็นเด็กที่พูดช้านะครับหรือว่าในกรณีที่เด็กบางคนก็อาจจะเช่นไม่ค่อยสนใจสิ่งแวดล้อมหมกมุ่นอยู่กับของที่ตัวเองสนใจอย่างเดียวแต่ทีนี้เนื่องจากว่าเรื่องหูเนี่ยบางครั้งโอเคพ่อแม่อาจจะสังเกตได้ค่อนข้างยากดังนั้นโดยทั่วไปส่วนใหญ่ก็คือ,อเขาถึงก็คือจะมีเป็นลักษณะของการตรวจการได้ยินแลกคลอดเพื่อที่จะเป็นการเหมือนเป็นการคัดกรองนะครับเพราะว่านะบางทีเราสังเกตด้วยมัน มันบางคนก็สังเกตได้ยากเหมือนกันและปัจจุบันนี้เนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความสําคัญในเรื่องการตรวจการได้ยินนี่มากน้อยแค่ไหนอะคะเห็นบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการตรวจหรือว่าสนใจในเรื่องนี้ด้วยซ้ำค่ะก็คือในเด็กแรกคลอดเนี่ยเราจะมีตรวจคัดกรองการได้ยินนะฮะทีนี้ตรวจคัดกรองการได้ยินเนี่ยก็ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ก็คิดว่าจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือว่าหมอเด็ก <c oughs> นะครับหรือว่าหมอสูสูติในรีเวสนะคะ <c oughs> ซึ่งก็จะให้ความสําคัญเพราะส่วนใหญ่เด็กก็จะได้รับการตรวจคัดกรองการได้ยินเป็นเบื้องต้น <c oughs> คิดว่าอาจจะอ,อ,อย่างน้อยก็คือในในทางรกกลุ่มเสี่ยงที่ว่าไปนะครับ <c oughs> ซึ่งทางหมอเด็กกับหมอสูเนี่ยก็จะทราบ <c oughs> ก็จะตรวจกลุ่มนี้หรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่ที่ว่าดีที่สุดก็คือในเด็ก เรียกว่าคลอดทุกไลายให้ตรวจการได้ยินเป็นแบบการคัดกรองไว้เลยก็จะดีค,ะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อกําหนดว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะต้องนํามาตรวจอันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจเลยนี้ปะคะก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะแนะนําให้ให้ตรวจคัดกรองการได้ยินทุกไลายหลังคลอดไปเลยนะครับและอย่างรเรื่องของระบบหูการได้ยินเนี่ยม,มันจะเหมือนตาไหมคะที่เขาบอกว่าเด็กแรกเกิด ใหม่ๆเนี่ยบางทีตาอาจจะยังไม่โฟกัสอะไรยังไม่ดีหูเนี่ยคือเขาเกิดมาปุ๊บประสิทธิภาพมันเต็มร้อยเลยไหมก็หูเองเนี่ยจริงๆถ้าแรก <c oughs> คลอดเลยเนี่ยมันก็ในแง่ของของอการสมบูรณ์ของเส้นประสาทอาจจะไม่เต็มที่นะครับ <c oughs> แต่ว่าโดยรวมเราถือว่าเด็กจะเริ่มได้ยินแล้ว <c oughs> แล้วก็เราจะต้องเริ่มกระตุ้นตั้งแต่แรกคลอดเลย <c oughs> เพราะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยการคัดกรองการได้ยินก็เพื่อที่ว่าเราจะเราจะ,าจะหา หาภาวะของของเด็กที่หูมีปัญหาเพื่อที่จะได้กระตุ้นให้เร็วที่สุดเพราะถ้ากระตุ้นได้เร็วเนี่ยก็พัฒนาการจะดีกว่าคนที่กระตุ้นช้าคือรู้เร็วก็คือสรุปคือควรจะกระตุ้นตั้งแต่แรกคลอดเลยค่ะและอย่างเรื่องของการตรวจหูวิธีการตรวจการได้ยินเนี่ยมียังเป็นยังไงคะในเด็กเล็กครับก็ในเด็กเล็กเราก็จะเป็นเครื่องมือ แบบเหมือนใช้เป็นพกพาได้นะครับ<ฆ>เป็นการตรวจใช้ระยะเวลาสั้นๆก็คือประมาณช่วงสั้นๆส,ส,ส,สักไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับรซึ่งอันนี้<ฆ>มันจะเป็นการตรวจแบบคัดกรองอในกรณีถ้าถ้าตรวจคัดกรองแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหา<ฆ>นะครับแต่ในกรณีถ้าตรวจคัดกรองแล้วมีความผิดปกติ อันนี้เราก็จะต้องแนะนําพ่อแม่ให้พาเด็กมาตรวจเพิ่มเติมซึ่งละเอียดขึ้นนะครับ,รบเห็นบอกว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้นนนก็กําลังจะมีโครงการด้วยครับค่ะครับก็คือของของโรง,งพยาบาลเด็กเราเนื่องจากว่ารับรับส่งต่อคนไข้นะครับ,รบจากจากทั่วประเทศนั้นก็มันก็จะมีการตรวจการได้ยินส่วนใหญ่ที่ที่ส่งมาก็คือก็คือกรณีที่ ตรวจคัดกรองอย่างที่ว่าแล้วมีความผิดปกตินะครับก็คือต้องส่งมาตรวจที่ที่ว่าละเอียดมากขึ้นเพื่อให้การวินิจฉัยที่ที่แน่นอนว่าหูตึงหรือไม่นะครับเพราะการตรวจคัดกรองที่ไม่ผ่านเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าเขาหูตึงนะครับก็คือหมายความว่าให้เขามาตรวจเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หลังจากที่มาตรวจที่โรงพยาบาลเด็กเราก็จะตรวจแบบแบบละเอียดเพื่อที่จะดูว่าเด็กมีหูตึงหรือไม่นะครับซึ่งอันนี้จะมี การตรวจอันนี้จะใช้เวลานานขึ้นนะครับโดยทั่วไปเด็กจะต้องนอนหลับแล้วก็ใช้เวลานานอย่างน้อยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลานาน,านพอสมควรต้องมีการเตรียมตัวเพราะฉะนั้นก็ทําให้แต่ละวันนี่อาจจะตรวจคนไข้ได้ไม่มากก็คือเรียกว่าตรวจกันละเอียดเลยร,รู้ชัดเจนไปเลยซึ่งเห็นบอกว่าที่นี่จะมีในวันเสาร์ใช่ไหมคะก็คือในตลอดเดือนมีนาคม56เนี่ยนะคะ ก็ทางสถาบันสุขภาพเด็กก็ร่วมร่วมกับทางสโมสสซอนตาด้วยได้ได้ให้ได้ให้ความอนุเคาะด้วยนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็เราก็จะทําการตรวจคัดกรองออตรวจการได้ยินเด็กนะครับนอกเวลานะครับก็คือตรวจเสาร์อาทิตย์ของตลอดเดือนมีนาคมนะครับแล้วคุณหมอสุดท้ายนะคะคุณหมอมีคําแนะนํำยังไงเกี <g ö v _> ่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะมา ดูแลหรือว่าตรวจหูให้กับลูกเหรอคะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คิดว่าอันแรกก็คือสังเกตการได้ยินของลูกนะครับว่าก็ามีเสียงมีอะไรเนี่ยเขาตอบสนองไหมซึ่งข้อแนะนําก็คือเวลาสังเกตเนี่ยก็คือให้ดูตอนที่เด็กยังตามองไม่เห็นด้วยนะครับคือได้ยินแต่เสียงบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเล่นต่อหน้าเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาตอบสนองบางทีเราบอกไม่ได้ว่าว่าเขาได้ยินไหมนะครับ พยายามสังเกตตอนที่เขาเขาไม่ได้เห็นเรืออะไรได้ยินแต่เสียงว่าเขาตอบสนองไหม,มนะครับ,รบแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็คงต้องพามาตรวจการได้ยินนะครับ S <S <S นะคะแหมวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ประโยชน์นะคะใครที่สงสัยว่าเอ๊ลูกอาจจะไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยยังไงพามาพบแพทย์ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะคมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะเอาละคะ่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าวันนี้แพทย์และคุณหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีคะ่ะ